สวัสดีครับ วันนี้สถานที่ไม่คุ้นเคย วันนี้เป็นโรงแรมที่สิงคโปร์ครับ ก็วันนี้พงมานอนโรงแรมนี้ เพราะว่าวันนี้อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะเปิดงานแล้วครับ เป็นงานของ Qualcomm เป็นงานแบบ Summit นี่แหละ ก็จะอธิบายว่า Snapdragon X Elite ที่เป็นชิป ARM ของฝั่งตัว Windows นะครับ มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามมาเนี่ยก็จะรู้ว่าทาง Qualcomm เนี่ยเขาตีตลาดมาสักพักละโน้ตบุ๊กมีวางขายกันมาสักพักละ แต่ว่าตอนนี้เขาเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูผล test ของหลาย ๆ ที่ที่ต่างประเทศมาเนี่ย โอเค ชิป Qualcomm X Elite ที่เอามาใช้ในตัวโน้ตบุ๊กของฝั่ง Windows เนี่ยนะครับ ประหยัดพลังงานนะครับ performance โอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีพวก เอ็น พี ยู ด้วยครับ สามารถรัน เอ ไอ บน device ได้เลย ไม่ต้องยิงข้อมูลขึ้นคลาวด์คำนวณด้วย เอ ไอ บนนั้น แล้วก็ยิงกลับมา อย่างเงี้ยไม่ต้องละ เขามีหน่วยประมวลผล เอ็น พี ยู ที่ integrate มาในชิปเลยครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะ วันนี้นอกจากทาง Qualcomm เนี่ยเขาจะมาอธิบายแล้วว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างบ้างนะครับ ยังมีคอมพิวเตอร์ยี่ห้อต่างๆ แบรนด์ต่าง ๆ เนี่ยเอาโน้ตบุ๊กมาโชว์ว่าโน้ตบุ๊กของใครใช้ Snapdragon บ้าง แล้วมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ที่แน่ ๆ เนี่ยอย่างของไทยเนี่ยนะครับ มีทาง ASUS เนี่ยจะเอาตัว เอ สิบสี่ นะครับ เอามาขาย ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ขายแล้ว แล้วก็พี่ทอมเนี่ยกำลังจะทำรีวิว ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวรอดูรีวิวจากพี่ทอมได้ แต่ว่าอาจจะนานหน่อยนะ ตอนนี้เขาบาดเจ็บข้อมือนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องของช่องเอาไว้ก่อน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่า Snapdragon X Elite เป็นยังไง ทั้งประสิทธิภาพ การประหยัดพลังงาน หัวข้อไหนมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพงจะพยายามเล่าให้ฟังในคลิปนี้ รวมถึงโน้ตบุ๊กยี่ห้อต่างๆ มีฟีเจอร์ไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ รวมถึงว่าคนที่มาร่วมงานกับพงด้วยเนี่ยมีหลาย ๆ คนเลย เป็นคนดัง ๆ เก่ง ๆ หลาย ๆ คน เดี๋ยวพงจะลองไปพูดคุยกับเขานะครับว่าน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง แล้วเขาชอบตัวไหนอะไรยังไงบ้างครับ วันนี้เดี๋ยวพงพาไปชมกันครับ งานนี้เปิดตัวด้วยฟีเจอร์เยอะแยะมากมายของ Copilot Plus พี ซี นะ แล้วก็ยังมีการบอกด้วยว่า Windows สิบ จะหยุด support ในวันที่ สิบสี่ ตุลาปีนี้ละก็คือ สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าจุดที่พงคิดว่ามันน่าสนใจคือมันเริ่มหลังจากนี้เนี่ยแหละ ก็คือการที่เขาเริ่มโชว์ตัวแอปพลิเคชันที่มันเริ่ม seamless หรือเราจะบอกว่ามันเป็น native กับ ARM ก็ได้ คือมันมีเยอะมากนะ คือพงอยากให้ดู wallpaper ข้างหลังเนี่ยแหละว่ามันมีแอปดังๆเยอะเลย อย่างเช่น WhatsApp Handbrake Adobe Pinterest LinkedIn หรือ Opera อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะลองหาโปรแกรมที่เพื่อนๆใช้ดูก็ได้นะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างครบแล้วล่ะ แล้วก็ตอนเนี้ย เขาก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าตัวชิป Snapdragon ที่เป็น อาร์ม เนี่ยที่จะเอามาใช้กับ Windows มันมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ก็คือ Snapdragon X แล้วก็ตัวท็อปขึ้นมาอีกก็เป็นรุ่นกลางนะ อันนี้เขาเรียกว่า Snapdragon X Plus แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ย Snapdragon X Elite อันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น สเปคก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งแน่นอนเขาก็โชว์สเปครุ่นท็อปแหละนะว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็มีอะไรหลายอย่างน่าสนใจนะครับ แต่ว่าเล่าแค่ผ่านๆแล้วกัน ตัวแรมเนี่ยรองรับตัว แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ก็เป็นแรมที่ท็อปสุดในปัจจุบันละ แล้วก็หน่วยประมวลผล เอ็น พี ยู อันนี้แรงถึง สี่สิบห้า ท็อปส์ อันนี้มันย่อมาจาก Trillion Operation of Second อันนี้มันเป็นหน่วยที่เอาไว้วัดการประมวลผลของ เอ ไอ นะว่าทำงานได้รวดเร็วขนาดไหน คือถ้าตัวเลขยิ่งสูงอ่ะ มันจะส่งคำสั่งได้ยิ่งเยอะ มันก็จะยิ่งรวดเร็วใช่ไหม
Windows ฝั่ง อาร์ม ของ Qualcomm เหรอ เอ่อ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่ยังเป็นแบบ Windows อาร์ ที หรือ เอ็น ที อ่ะ สมัยนู้นเลยอ่ะ ผมว่าดีกว่าเดิมเยอะ ดีกว่าเดิมเยอะ แล้วก็เราเห็นถึงความตั้งใจของ Windows ที่ที่อยากจะทำระบบปฏิบัติการบน อาร์ม มากกว่าเดิม เมื่อก่อนเนี่ย Windows ทำคนเดียวเนาะ Microsoft ทำคนเดียว ก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่เขาบอกบนเวทีเลย แต่วันนี้ Windows หรือว่า Microsoft เนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวแล้ว เขามีเอ่อ Snapdragon หรือว่า Qualcomm เนี่ยเข้ามาเหมือนกับมาร่วมพัฒนาด้วยกันในอีกหนึ่งทิศทาง ซึ่ง Windows เนี่ยเขาเก่งเรื่องของ เอ็กซ์ แปดสิบหก แต่ อาร์ม เนี่ยเขายังใหม่อยู่ไม่ได้เก่งมาก ผมว่าผมว่าทั้งสองทั้งสองฝั่งพอมาเจอกันเนี่ยมันทำให้ตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้น ดูมีความหลากหลายมากขึ้น ดูมีความที่แบบเออถ้าคุณอยากได้ความเป็น อาร์ม ก็คือแบตอึดบางเบา performance ดี หรือมีโปรแกรมที่เป็น native ก็ก็สามารถมาเลือกฝั่งนี้ได้ รวมถึงโปรแกรมที่เป็น native ถ้าเราเทียบกับเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้โปรแกรมที่เป็น native เยอะมากขึ้นในฝั่งของ Windows ก็เลยรู้สึกว่าเออมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ถ้าถามผม
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีจุดเด่นในเรื่องการประหยัดพลังงาน แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดเด่นของชิปฝั่ง อาร์ม เลย แล้วจริงๆในงานก็มีตัว demo ที่อันนึงเนี่ยผมชอบมากๆเลย คือเขาโชว์เลยนะว่าตัวชิปเนี่ยมันมีความสามารถแบบนี้ด้วย คือเวลาที่เปิดเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงนะ อันเนี้ยเราสามารถลดเสียงร้องออกไปได้ มันก็จะกลายเป็นคาราโอเกะให้เราเรียบร้อยใช่ไหม หรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลดเสียงเพลงออกเหลือแต่เสียงร้องก็อันเนี้ยเราเอาไว้ฝึกเล่นดนตรีได้อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม อันนี้มันเป็นความสามารถใหม่เลยนะ ถ้าเกิดว่าตัวชิปมี เอ ไอ ที่เก่งเนี่ยมันก็จะทำงานได้ในทันที
Just that. Your heart. Oh, Stephanie. Very chill. Everybody, sing it together. Tell me why
แล้วนอกจากนี้ในงานก็ยังมี demo เครื่องให้เราลองใช้โปรแกรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะ อย่าง session นี้จะมี สาม จอนะครับ จอซ้ายเนี่ยก็จะมี ซี พี ยู วิ่งขึ้นวิ่งลงเห็นด้วยนะว่าตัว ซี พี ยู ตัวชิป ตัว จี พี ยู ต่างๆ อะไรทำงานยังไงบ้างนะ แล้วตัวจอกลางเนี่ยก็เป็น DaVinci Resolve นะครับ ให้เราลองตัดต่อลอง render ลองเกรดสีอะไรอย่างนี้ได้ ส่วนจอขวาอันนี้เป็น ทรี ดี Render เขาก็ render อยู่นะครับ อันเนี้ยต่อด้วยคอมเครื่องเดียวเลยสามารถทำงานได้หลายจอด้วยแล้วก็โปรแกรมด้านเพลงต่างๆ ก็มีให้ลองใช้นะ มีนักดนตรีมาเล่นให้เราดูด้วยนะว่าตอนต่อเสียงเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำงานได้จริงๆ ซึ่งโปรแกรมด้านการทำงานต่างๆ พวกนี้อย่างตัดต่อก็มีทำเพลงก็มีมันพร้อมให้ใช้งานได้เลย ส่วน Capture One สำหรับสายช่างภาพก็มีให้ด้วยนะ หลายๆคนก็น่าจะรอดูอยู่ว่ามัน native หรือเปล่า แล้วก็คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ารุ่นอะไรหน้าตาคุ้นๆ อันนี้ Dell เอ็กซ์ พี เอส ครับ มีโมเดลที่เป็น Snapdragon ที่เป็น อาร์ม ด้วยนะ
ก็คือถ้าเทียบกับตัว เอ็กซ์ แปดหก อ่ะผมมองว่าตัว Snapdragon อ่ะจุดเด่นมันคือประหยัดพลังงาน แต่ตอนนี้มันยังมีข้อที่ยังเสียเปรียบอยู่ อาจจะเป็นเรื่องของโปรแกรมที่รองรับ อย่างผมอ่ะมองในมองในมุมมองของ creator ที่แบบสายตัดต่อวิดีโอใช่ไหมอย่างโปรแกรมที่แบบ CapCut หรือว่าโปรแกรมที่คนใช้กันมี DaVinci อ่ะอย่างเงี้ยมันรองรับแล้ว แต่ไอตัวที่มันเป็นโปรแกรม mass คนใช้เยอะๆอย่าง Premiere Pro เนี่ยมันมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือตอนเนี้ยอัพพูดตอนแรกคือมันเขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆเพราะตอนแรกอ่ะโปรแกรมเปิดไม่ได้เลย แต่ตอนเนี้ยก็คือเปิดใช้งานได้ render คลิปได้แล้ว แต่อาจจะต้อง improve หรือว่า optimize อะไรมากกว่านี้ก่อน ส่วนพวก Adobe Photoshop อะไรผมว่าใช้งานไม่มีปัญหานะ ถ้าเราถ้าเราเป็นสายคอนเทนต์ที่แบบเขียนเนื้อหาหรือว่าทำภาพอะไรเงี้ยน่าสนใจ เพราะว่าจุดเด่นของตัว Snapdragon อ่ะมันคือมันคือแบตเตอรี่ที่ประหยัด แล้วพอมันประหยัดพลังงานอ่ะโน้ตบุ๊กอ่ะมันจุดขายผมว่าโน้ตบุ๊กอ่ะมันคือเรื่องประหยัดพลังงานถ้ายิ่งประหยัดอ่ะมันก็ยิ่งน่าใช้เพราะสุดท้ายถ้าเราพกพาโน้ตบุ๊กแล้วแบตหมดใช้ไม่ได้จบไม่มีประโยชน์แล้วประมาณนี้ครับ
แล้วในงานก็มีแบบหลาย ๆ ตัวที่มันแบบเจ๋งมาก ๆ นะ อย่างตัวเนี้ยน้ำหนักเบามาก ASUS เอ สิบสี่ อันเนี้ยหนักไม่ถึง หนึ่ง กิโล ถ้าเกิดเทียบกับ MacBook Air เนี่ย คือ MacBook Air หนักไปเลยนะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม โล อะไรอย่างเงี้ย นอกจาก Dell กับ ASUS ก็ยังมี Acer Lenovo Microsoft เอช พี เรียกว่าแบรนด์ดัง ๆ เนี่ยมากันครบแล้วนะ แล้วเขาก็มีเทียบพลังประมวลผลให้ดูด้วยนะ ว่าฝั่ง Snapdragon กับฝั่ง Intel เขาก็มีเทียบกันเลย ซึ่งตัวเลขก็เรารู้อยู่แล้ว ใครจัดงานก็ต้องโชว์อันที่ดีกว่า ถูกปะนอกจากนี้มีสาธิตให้ดูอีกนะว่ามันทำงานได้ดีกว่าจริงๆ เขาเปิดเว็บแคมเอาไว้ แล้วก็มีการเบลอฉากหลังด้วยใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยแหละนะ เพื่อทำให้ดึงประสิทธิภาพการทำงานของชิปให้มันมากขึ้นแล้วก็เปิดตัวเบราว์เซอร์ไว้ด้วย เรียกว่าพยายามดึงให้มันใช้ทรัพยากรเยอะๆหน่อยนะ ผลออกมาก็แน่นอนแหละ ฝั่ง อาร์ม ก็ใช้ทรัพยากรน้อยกว่าแหละ ถูกป่ะ เพราะว่างานของเขาเนาะ นอกจากนี้ สอง เครื่องนี้ไม่ได้โชว์แค่นี้ เขาลองแคปจอแล้วก็ส่งให้ เอ ไอ เนี่ยลองดูว่าหน้าจอมันเป็นยังไงบ้างนะ ตรงเนี้ยเช็คการทำงานของ เอ็น พี ยู ตรงเนี้ยเล่าได้คร่าวๆเลย คือ ซี พี ยู เนี่ยทำงานต่ำลงชัดเจนนะ แต่ว่า ตัว เอ็น พี ยู ของฝั่ง Qualcomm เนี่ยมันทำงานเยอะกว่า ซึ่งอันเนี้ยพงคิดว่าเขาก็น่าจะเป็นการบอกในๆนะว่าตัว เอ็น พี ยู หรือว่า เอ ไอ ที่อยู่ในชิป Snapdragon เนี่ยมันเก่งกว่า นอกจากนี้ตัวเครื่องก็ยังแบตอึดกว่าด้วยนะ แถมยังเย็นกว่าด้วย เย็นกว่าตั้ง เจ็ด องศาเนี่ยประมาณแล้วกันประมาณ เจ็ด องศา อันนี้จริงๆถือว่าได้เปรียบคู่แข่งเยอะนะ เจ็ด องศาถือว่าเยอะมากนะครับ
ครับก็เราเห็น Qualcomm นะครับพัฒนาชิป ARM มาหลายปีเนาะแล้วก็ชิป ARM มันเป็นอะไรที่ ออกแบบมาเพื่อสำหรับอุปกรณ์พกพาโดยเฉพาะนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะครับที่ Qualcomm ลงมาจับตลาด laptop เนาะจากตลาด mobile นะครับแล้วก็เป็น gen แรกที่รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ชิป ARM มัน ด้วยความที่ชิป ARM มันเคยมาอยู่บน laptop มาก่อนแล้วมันมีปัญหาเรื่อง compatibility นะครับแต่ว่าสิ่งที่ X Snapdragon X Elite Platform เนี่ยทำได้ก็คือเรื่อง compatibility เขาเนี่ย test มาแล้วก็เรียกได้ว่า ขัดเกลามาอย่างดีโดยมากเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วก็เรื่องของแอปที่รองรับเนี่ยถือว่าใช้งานสำหรับคนทั่วไป แล้วก็คนที่ทำงานได้ professional ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
แล้วก่อนจบงานเขาก็มีถามคำถามแบบเล่นๆถามปั่นๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครดูคำถามแล้วก็จะรู้แหละว่าคำตอบมันตอบอะไร ใครจะไปตอบแบบ Snapdragon Pro Max อะไรเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วว่ามันแบบมันไม่ใช่อะนะ คือตรงเนี้ยจริงๆงานมันก็จบแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวพงมีสรุปให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันว่าภาพรวมของงานรวมถึงความคิดเห็นของพงเนี่ยที่คิดกับชิปฝั่ง ARM ของ Windows เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาสรุปสั้นๆดีกว่าก่อนปิดวิดีโอนะครับ เมื่อกี้ฟังเพื่อนๆพงไปนะ สองสาม คนนะครับ จริงๆเรามากันสิบกว่าคน แต่ว่าเวลามีน้อย อ่า ก็เลยพูดคุยกันได้แค่นี้ครับ สำหรับคนที่อยากจะย้ายจากชิปที่เป็น Intel หรือ เอ เอ็ม ดี เนี่ยมาลองฝั่ง ARM ที่เป็น Qualcomm นะครับ ก็อาจจะต้องเตรียมตัวสักนิดหนึ่ง โอเค อย่างแรกโปรแกรมนะครับ ดูว่าโปรแกรมที่เราใช้งานเนี่ยรองรับกับ Qualcomm หรือ ARM เนี่ยแบบ Native หรือยัง ถ้ารองรับแล้วเนี่ยดีเลย ประหยัดพลังงาน Performance ดีใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ เรียกว่าอะไรเดีย เราก็จะได้ประสบการณ์จากโลกใบใหม่นะ คนที่ใช้ Apple ที่เป็น Intel แล้วย้ายมา Silicon เนี่ย เราจะรู้กันดีว่า โอ้ มันดีจริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องสเปคเนี่ย อันเนี้ยต้องแบบว่าดูกันหน่อยว่า แรมพอไหมอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมี เอ็น พี ยู เข้ามาด้วย พอมี เอ็น พี ยู มาเนี่ย บาง task เนี่ยมันต้องใช้ ซี พี ยู จี พี ยู เอ็น พี ยู ด้วย แรมมันก็อาจจะใช้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดนึง สำหรับโปรแกรมที่ยังไม่รองรับนะครับ ยังไม่รองรับแบบ native เนี่ย มันมี สอง แบบนะ ไม่รองรับแล้วใช้ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ใช้ได้ดีแค่ไหน อาจจะต้องหาข้อมูล อาจจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่รองรับแบบใช้ไม่ได้เลย เปิดไม่ขึ้นเลยอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็อดใช้ไปนะครับ ใครที่มี โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ยังไม่รองรับแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย มันจะอึดอัดมากเลยแบบอยากลองอยากรู้อะไรเงี้ย หรือแบบเพื่อนบางคนมาขิงแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหแบตใช้ได้ข้ามวันอะไรเงี้ย แต่พอเราใช้ไม่ได้เราก็จะแบบอ่าโดนเพื่อนบูลลี่อะไรเงี้ย มันเป็นประสบการณ์ที่ user ฝั่ง Mac เนี่ยเจอกันมาแบบ สองสาม ปีนี้นะครับ แต่ว่าโปรแกรมใหญ่ๆเลยแหละโปรแกรมเนี่ยมันรองรับแล้วนะ อย่าง Capture One นะครับ Photoshop อะไรเงี้ยรองรับแล้ว แต่ว่า Premiere Pro เนี่ยเห็นว่ายังไม่เท่าไหร่นะ ส่วนโปรแกรมที่ Native ฝั่งตัดวิดีโอ ในงานที่พงถนัดเนี่ยก็จะมี CapCut นะครับ แล้วก็มี DaVinci Resolve โดยที่ DaVinci Resolve เนี่ยมันถอดรหัสวิดีโอเนี่ยแบบแบบ on chip ได้เลยอะนะ มันไม่ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์ละ มันมีตัว decoder ฝังมาใน Qualcomm เลย ถือว่าอันเนี้ยดีมากๆ แต่ว่าไอความสามารถเนี้ยใช้ได้เฉพาะตัว DaVinci Resolve นะครับ โปรแกรมอื่นยังทำไม่ได้นะ ก็หมายความว่ามันยังไม่ได้รองรับการ decode ด้วยฮาร์ดแวร์นะครับ ก็น่าสนใจเนาะ แล้วก็คิดว่ามันเป็น move ที่สำคัญมาก เพราะว่าทำให้เราเห็นแล้วว่าต่อไปโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะมีอะไรเติบโตอีกเยอะเลย ไม่ใช่แค่โน้ตบุ๊กหรอกก็คือคอมฝั่ง Windows แหละครับ เพราะว่าผู้บริหาร Qualcomm เนี่ยวันนี้เขามาพูดกับคนไทยเองเลยว่าฝั่ง Windows เนี่ยเขามี plan ที่จะทำไม่ใช่แค่โน้ตบุ๊กละ มี พี ซี mini พี ซี Desktop Gaming อะไรเงี้ยครับเขาอยากจะไปทุกๆ line up เลย น่าสนใจมาก แล้วก็โดยส่วนตัวนะผมคิดว่า Qualcomm เนี่ยมีเทคโนโลยีในมือถือเยอะอยู่แล้วอัดแน่นมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลรูปนะครับ การจัดการเสียงใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นชิปตัวแบบ top top อะเวลาเราคุยโทรศัพท์อะมันมีการจัดการแบบว่าเรื่องเสียงรบกวนเรื่องลมอะไรเงี้ยมันมีการจัดการพวกนี้ได้ดีอยู่แล้วนะ อันนี้มันดีมากๆ รวมถึงในงานเนี่ยเขาก็มีแบบว่าโชว์ demo ให้ดูเลยว่าเฮ้ยเปิดเพลงมาเนี่ยเพลงของใครก็ได้นะ สามารถลดตัวเสียงนักร้องออกไปได้เลย หรือว่าเฮ้ยอยากจะให้เสียงร้องอยู่แต่ว่าตัดเสียงดนตรีออกไปอะไรเงี้ยทำให้แบบมันแยกกันได้ ตรงเนี้ยมันเป็นการจัดการโดย เอ ไอ อยู่เบื้องหลังนะครับ ก็เป็นความสามารถใหม่ๆแหละที่ชิปพวกนี้มันทำได้มี เอ็น พี ยู เข้ามาช่วยทำงานทำให้มันมีความสามารถใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลย รวมถึงเราอาจจะ cap screen เมื่อก่อนแค่ cap screen ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เวลา cap screen เนี่ยเราสามารถส่งให้ เอ ไอ เนี่ยอ่านแล้วก็วิเคราะห์ทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยครับทำให้มันมีการใช้งานใน use case ที่มันมากขึ้น มีการใช้งานที่มันแบบว่าอลังการมากขึ้น โดยที่มันใช้พลังงานที่น้อยกว่า Intel เนี่ยในงานเขามี demo ให้ดูเลยนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่บอกมันน่าสนใจแล้วต่อไปมันจะมีอะไรเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายครับ เพราะว่าพอมันเป็น อาร์ม เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้อีกเพียบ เพราะว่าฝั่งมือถือเนี่ยเขาพิสูจน์มาให้ดูแล้วครับ แล้วก็ที่ผมคิดว่ามันดีมากๆคือ พอมีคู่แข่งขึ้นมาเป็น Qualcomm อีกเจ้า มันทำให้เกิดการแข่งขันในตลาดไงนึกออกไหมเมื่อก่อนมี Intel มี เอ เอ็ม ดี ตอนนี้เราก็จะมี Qualcomm ด้วย ยิ่งมีการแข่งขันมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นผลดีกับผู้บริโภค เพราะว่าถ้าราคาไม่ถูกลง เราก็อาจจะได้ของที่มันเจ๋งขึ้นน่ะถูกไหมเพราะว่ามันเกิดการแข่งขันเขาอยากให้คนซื้อของเขาใช้อยู่แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะ รวมถึงโน้ตบุ๊กของฝั่ง ASUS เนี่ยมีตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมันดีมากแล้วเพิ่งมารู้ในงานด้วยนะว่ามันเป็น Exclusive ของ Qualcomm จริงๆครับ ก็คือตัว ZenBook เอ สิบสี่ คือมันเป็น Exclusive ตรงที่ว่าโมเดล เอ สิบสี่ เนี่ย เขาใช้ชิป Qualcomm แค่ ชิปเดียวเลย คือ เอ สิบสี่ จะไม่มี Intel ไม่มีตัว เอ เอ็ม ดี มีแต่ Qualcomm Snapdragon เท่านั้นครับ ก็เลยแบบว่า เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจแฮะ แล้วก็พี่ทอมเนี่ยเขาก็รอได้เครื่องมาทำรีวิวนะครับ อาจจะต้องรอนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากรอเนี่ยลองหารีวิวคนอื่นดูก่อนได้ แต่ถ้าเกิดอยากดูพี่ทอมเนี่ยก็รบกวนฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็คิดว่าในช่องเนี่ยก็น่าจะทำรีวิวตัวชิปที่เป็น Qualcomm เนี่ยให้มันพัฒนาต่อไปเนาะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะเราคิดว่าอันนี้มันเป็น move ที่โอเคมากๆเลยนะ แล้ว Qualcomm เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่ชิปไง คือเขาคุยกับฝั่ง Microsoft เลยว่าอยากจะพัฒนายังไงมันจะได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พวกแอปพลิเคชันต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ native หมดแล้วนะ พวกแอปเล็กๆอะไรเงี้ยครับ แอปใหญ่ๆอันนี้อย่างที่บอกครับ ต้องลองดูว่าของใครเนี่ยรองรับไม่รองรับบ้าง native หรือยังอะไรเงี้ยครับ โดยรวมถือว่าสนุกครับ น่าสนใจมากๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าอีกเนี่ย เดี๋ยวพงอยากจะทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟังกันบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากซื้อคอมฝั่ง Windows อีกรอบนึง หรือว่าใครต้องการจะซื้อใหม่ในอนาคตเนี่ย ยังไงลองดูนะว่าฝั่ง Qualcomm เนี่ยตอบโจทย์ตัวเองหรือเปล่านะครับ อย่าซื้อเพียงแค่มันเป็นของใหม่ อย่าซื้อเพียงแค่คนนั้นบอกว่าดี คนนี้บอกว่าดี ลองหาข้อมูลเยอะๆนะครับ แล้วก็ดูว่ามันตอบโจทย์ตัวเองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันตอบโจทย์ตัวเอง มันคุ้มค่าเงินจริงๆ ผมว่าอันเนี้ยซื้อได้นะครับ แล้วก็มันก็น่าจะทำให้คนที่ซื้อแฮปปี้มากๆครับ ยังไงผมขอฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ